เก้าสิบเจ็ด Podcast A Perfect Life ชีวิตดีๆ ที่ลงตัว พัฒนาตัวเองไปกับเรา เก้าสิบเจ็ด Podcast
เคยเป็นกันไหมคะกำลังแบบเลื่อนมือถือดูโซเชียลเพลินๆเนี่ย แล้วไปเจอภาพเพื่อนเอ่อเขาไปเที่ยวหรูจัง หรือว่าซื้อของใหม่ ชีวิตดีๆ แล้วจู่ๆเราก็รู้สึกแบบห่อเหี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองของตัวเองขึ้นมาซะงั้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ กับสิ่งที่เรียกว่าภาพลวงตาดิจิตอลหรือ digital mirage เนี่ยแหละค่ะ ว่าไอ้ภาพสวยหรูบนโลกออนไลน์เนี่ยเอ่อมันส่งผลต่อความสุข แล้วก็เงินในกระเป๋าเราเงียบๆได้ยังไงบ้าง
ใช่ครับ คือเราจะมาดูกันตั้งแต่เอ่อสาเหตุทางจิตวิทยาก่อนเลย ว่าทำไมเราอดเปรียบเทียบไม่ได้ ผลกระทบที่ตามมามันมีทั้งทางอารมณ์ ทางการเงินเนาะ แล้วก็ไปจนถึงทางออกที่เป็นรูปธรรมเลยครับ ว่าจะมีกลยุทธ์อะไรบ้าง อย่างที่เราคุยกันคือ สาม ส่วนหลักๆ ที่จะช่วยให้เราสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงิน แล้วก็หลุดพ้นจากกับดักนี้ได้จริง ๆ ครับ
ค่ะ เป้าหมายก็คือให้เราเข้าใจกลไกของมันก่อน แล้วก็นำไปสู่การสร้างความมั่งคั่งที่แบบ มันยั่งยืนเป็นของเราจริง ๆอะเนาะโอเคค่ะ งั้นลองมาเริ่มแกะกันเลยทำไมคะทำไมพื้นฐานคนเราถึงชอบเปรียบเทียบกันจังเลยคะ
อ๋อครับ คือจริง ๆ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เลยนะครับ ถ้าตามทฤษฎีการเปรียบเทียบทางสังคมเนี่ย คือเราประเมินคุณค่าตัวเองหรือความสามารถตัวเองเนี่ย โดยการเทียบกับคนอื่นนั่นแหละ เพราะมันไม่มีไม้บรรทัดกลางๆ มาวัดไงครับ เราก็เลยต้องใช้สังคมรอบข้างเป็นเกณฑ์ ทีนี้ที่น่าสนใจคือความพึงพอใจทางการเงินของเราเนี่ยเอ่อมันมักจะผูกอยู่กับสถานะเชิงเปรียบเทียบซะเยอะ
อืม เชิงเปรียบเทียบ
ครับ คือเราดีกว่าหรือด้อยกว่าคนอื่น มากกว่าจะขึ้นกับจำนวนเงินจริง ๆ ที่เรามีด้วยซ้ำไปครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ และทีนี้พอมีโซเชียลมีเดียเข้ามาเนี่ย มันทำให้เรื่องนี้มันซับซ้อนขึ้น หรือว่าแย่ลงไปอีกยังไงบ้างคะ
โอ้โห มันคือตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นเยี่ยมเลยครับ อย่างแรกเลยนะ คือสิ่งที่เราเห็นส่วนใหญ่ มันเป็นเขาเรียกว่า highlight reel นะครับ
อืม Highlight Reel
ครับ คือภาพชีวิตด้านที่ดีที่สุดที่เขาคัดมาแล้ว ไม่ใช่ภาพรวมทั้งหมด พอเราเอาตัวเองไปเทียบกับมาตรฐานที่มันดูดีแบบ ดีเกินจริงไปหมดเนี่ย มันก็เลยรู้สึกแย่ได้ง่าย ๆ เลย
มันเหมือนขยายปรากฏการณ์ที่เขาเคยพูดกันว่าต้องทำให้ทัดเทียมเพื่อนบ้าน หรือ The Joneses อะไรนั่นใช่ไหมคะ แต่นี่มันกลายเป็นระดับโลกผ่านหน้าจอมือถือไปเลย กดดันให้เราต้องมีต้องใช้ตามคนอื่นไปหมด
ถูกต้องครับ เขาเรียกว่า the digital Joneses ก็ว่าได้เลยครับ แถมตัวแพลตฟอร์มเองเนี่ยเอ่อเขาก็ออกแบบมาให้เราอยากจะไถดูไปเรื่อยๆเนาะทำให้เราเจอภาพพวกนั้นมากขึ้น โอกาสเปรียบเทียบมันก็ยิ่งเยอะตามไปด้วยครับ
แล้วผลกระทบที่ว่าเนี่ยค่ะ มันรุนแรงแค่ไหนคะ ทั้งทางใจแล้วก็ทางพฤติกรรมของเรา
ครับ ทางอารมณ์นี่ชัดเจนเลย คือความรู้สึกแย่กับสถานะการเงินตัวเอง มีผลสำรวจเลยนะครับว่า คนรุ่นใหม่ๆ เนี่ยเกือบครึ่งเลย ทั้ง Gen Z Millennials รู้สึกแบบนั้นจริง ๆ หลังเห็นโพสต์ของคนอื่น มันก็นำไปสู่ความเครียด ความกังวล แล้วก็มีภาวะที่น่ากังวลมากๆ คือ Money Dysmorphia ครับ
Money Dysmorphia ชื่อดูน่ากลัวจัง มันคืออะไรเหรอคะ
ครับ มันคือการที่เรามองสถานะการเงินของตัวเองแบบ บิดเบี้ยวไปจากความจริงอะนะครับ คือรู้สึกไม่มั่นคง รู้สึกว่าตัวเองจนทั้งที่จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่คิดก็ได้ ซึ่งภาวะนี้ก็พบได้มากในคนรุ่นใหม่ เกือบครึ่งเหมือนกันนะครับ มันเหมือนเป็นภาพลวงตาที่โซเชียลมันฝังหัวเราทำให้การรับรู้ความจริงทางการเงินของเรามันเพี้ยนไปเลย
โห น่ากลัวเหมือนกันนะคะ แล้วแล้วมันส่งผลต่อพฤติกรรมการใช้เงินของเรายังไงบ้างคะ พวกอาการ FOMO หรือกลัวตกกระแสอะไรพวกนี้มันเกี่ยวกันเต็มๆเลยไหม
เกี่ยวเต็ม ๆ เลยครับ ความกลัวตกกระแสหรือ FOMO เนี่ยแหละครับ คือตัวกระตุ้นชั้นดีเลย ให้เกิดการซื้อตามอารมณ์ชั่ววูบ หรือ impulse buying หลายคนก็ยอมรับนะครับว่าเคยซื้อของที่เห็นในโซเชียลแล้วก็มาเสียใจทีหลัง นอกจากนี้ยังมีเรื่องเออการบริโภคเพื่อโอ้อวด conspicuous consumption
อ๋อ ซื้อโชว์
ใช่ครับ ซื้อเพื่อโชว์สถานะมากกว่าความจำเป็นจริง ๆ และสุดท้ายปลายทางมันอาจจะนำไปสู่กับดักหนี้สินได้ง่ายมาก โดยเฉพาะบริการซื้อก่อนจ่ายทีหลัง หรือ บี เอ็น พี แอล ที่ทำให้การเป็นหนี้มันดูง่ายเหลือเกินครับ
แล้วเราจะก้าวออกมาจากวงจรนี้ยังไงดีคะ มีทางออกไหมคะ
ครับ ทางออกเนี่ยต้องทำควบคู่กันไป สาม ส่วนเลยครับ เราเรียกว่าเป็นกรอบกลยุทธ์ก็ได้ คือ หนึ่ง. ปรับกรอบความคิดหรือ mindset ของเราก่อน สอง. คือควบคุมสภาพแวดล้อมดิจิทัล หรือ digital habits แล้วก็ สาม. คือการวางสถาปัตยกรรมทางการเงิน หรือ financial architecture ของเราให้ดีครับ
เริ่มที่ปรับความคิดก่อนเลยค่ะ อันนี้ดูเหมือนจะพูดง่ายแต่ทำยากเหมือนกันนะคะ เวลาเห็นอะไรที่มันล่อตาล่อใจจริง ๆ จะดึงสติตัวเองยังไงดี
ครับ ต้อง ต้องพยายามเปลี่ยนมุมมองครับ แทนที่เราจะเปรียบเทียบเพื่อตัดสินค่าตัวเองว่าแบบฉันดีพอหรือยังนะ ให้ลองเปลี่ยนเป็นเปรียบเทียบเพื่อหาแรงบันดาลใจดูครับ ว่า เอ๊ะ ฉันเรียนรู้อะไรจากเขาได้บ้าง ลองหาคนที่เป็นต้นแบบทางการเงินที่เราชื่นชม ในวิธีคิดหรือนิสัยการเงินของเขา ไม่ใช่แค่ดูว่าเขารวยอย่างเดียว แล้วก็หันมาฝึกความรู้สึกขอบคุณสิ่งที่เรามีอยู่ จดบันทึกความสำเร็จเล็ก ๆ น้อย ๆ ทางการเงินของเราเอง หรือที่เรียกว่า Money Wins Journal ก็ช่วยได้เยอะครับ
อืม อืม ไอเดียดีค่ะ แล้วถ้าเกิดมันอดไม่ได้จริง ๆ เกิดความรู้สึกอิจฉาขึ้นมาเนี่ย ควรจะจัดการกับมันยังไงคะ
ให้ใช้อิจฉาเป็นเครื่องมือวินิจฉัยตัวเองดูครับ ลองถามลึกลงไปเลยว่า จริง ๆ แล้วเราอิจฉาอะไรกันแน่ อิจฉาตัวสิ่งของ หรือว่าอิจฉาอิสรภาพ ความมั่นคง หรือความสุขที่เราคิดว่าสิ่งของนั้นมันเป็นตัวแทนอยู่ คำตอบตรงนี้แหละครับ จะช่วยให้เราตั้งเป้าหมายที่มันสอดคล้องกับคุณค่าที่แท้จริงของเราได้ ไม่ใช่ไล่ตามภาพมายาไปเรื่อยๆ
โอเคค่ะ เข้าใจเลย งั้นส่วนที่ สอง ก็คือการจัดการโลกดิจิทัลรอบตัวเรา ทั้งคัดกรองสิ่งที่เราเห็น แล้วก็สร้างขั้นตอนให้ใช้เงินยากขึ้นหน่อย
ใช่ครับ เริ่มจากการคัดสรรฟีดของเราก่อนเลย เลิกติดตามบัญชีที่มันกระตุ้นความรู้สึกแย่ๆของเรา และหันไปติดตามแหล่งความรู้ หรือแรงบันดาลใจดีๆ แทน ที่สำคัญอีกอย่างคือ สร้างแรงเสียดทานในการใช้จ่าย หรือ spending friction ขึ้นมาหน่อย เช่น ลบข้อมูลบัตรเครดิตที่บันทึกไว้อัตโนมัติออกไป หรือตั้งกฎกับตัวเองง่าย ๆ ว่า ถ้าอยากได้ของที่ไม่จำเป็นจริง ๆ เนี่ย ต้องรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อน ค่อยตัดสินใจซื้อ
อ๋อ ค่ะค่ะ ชะลอไว้ก่อนนิดนึง เข้าใจชัดเจนค่ะ งั้นส่วนสุดท้ายคือการวางแผนการเงินให้เป็นระบบนะคะ
ครับผมเริ่มจากรู้จักตัวเองก่อนเลยทำความเข้าใจภาพรวมการเงินส่วนบุคคลของเรา อาจจะลองทำงบง่ายๆดูก่อนครับ ว่าเงินเข้าออกทางไหน มีสินทรัพย์หนี้สินเท่าไหร่ เพื่อให้เห็นสถานการณ์ตามจริง จากนั้นก็ตั้งเป้าหมายส่วนตัวที่มันชัดเจน วัดผลได้ทำได้จริง สอดคล้องกับภาพใหญ่ แล้วก็มีกรอบเวลา หรือที่เราคุ้นเคยกันคือ Smart Goals นั่นแหละครับ การมีเป้าหมายของตัวเองเนี่ยเป็นยาถอนพิษชั้นดีเลย จากการไล่ตามเทรนด์คนอื่น
และสุดท้ายคือสร้างระบบอัตโนมัติเพื่อความสำเร็จทางการเงินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลักการสำคัญมาก ๆ คือ จ่ายให้ตัวเองก่อนหรือ pay yourself first ตั้งค่าโอนเงินอัตโนมัติไปเลยครับ เข้าบัญชีเงินออมหรือเงินลงทุน ทันทีที่เงินเดือนเข้า ไม่ต้องรอใช้เหลือแล้วค่อยออม เพราะส่วนใหญ่มันมักจะไม่เหลือ การทำแบบนี้มันช่วยลดการตัดสินใจที่ต้องใช้พลังใจ สู้กับกิเลสได้เยอะเลยครับ
แต่ก็ต้องระวังเรื่องแหล่งข้อมูลด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ โดยเฉพาะจากโลกออนไลน์ที่มันเยอะแยะไปหมด
ถูกต้องเลยครับ สมัยนี้มีฟินฟลูเอนเซอร์เยอะมากจริง ๆ เราต้องแยกให้ออกนะครับ ระหว่างคำแนะนำทั่วไป กับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญจริง ๆ ที่เขามีใบอนุญาต ต้องคอยระวังสัญญาณอันตรายต่างๆ เช่น การการันตีผลตอบแทนที่มันสูงเกินจริงไปมาก หรือการให้ข้อมูลที่ไม่โปร่งใส พวกนี้ต้องระวังครับ
สรุปได้ว่าการเปรียบเทียบเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติแหล้วเนาะ แต่ว่าโซเชียลมีเดียมันขยายผลจนอาจจะกลายเป็นพิษต่อสุขภาพการเงินของเราได้เลย การจะหลุดพ้นได้จริง ๆ ก็ต้องอาศัยการปรับทั้งความคิด การจัดการสภาพแวดล้อมดิจิทัล แล้วก็การวางแผนการเงินอย่างมีสติ แล้วก็เป็นระบบจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ เพราะสุดท้ายแล้วความมั่งคั่งที่แท้จริง มันคือการเดินทางส่วนบุคคลของเราเอง ที่มันสอดคล้องกับคุณค่าแล้วก็เป้าหมายของเราจริง ๆ ไม่ใช่เกมการแข่งขันที่ต้องไปเอาชนะใครที่ไหนเลยครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ลองไปคิดกันต่อก็คือ มีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เพียงอย่างเดียวอะไรคะ จากสิ่งที่เราคุยกันในวันนี้ ที่เราสามารถเริ่มลงมือทำได้เลยในสัปดาห์นี้ เพื่อดึงโฟกัสทางการเงินกลับมาจากโลกดิจิทัล มาสู่เป้าหมายที่แท้จริงของตัวเอง